ถ้าหากว่าวันนี้เราติดโควิด เชื่อได้ว่าหลายคนคงจะไม่แน่ใจนะคะว่าควรต้องปฏิบัติตัวอย่างไร โดยเฉพาะถ้าเกิดต้องกักตัวอยู่ลำพังที่บ้าน อย่างการสระผมอาบน้ำสามารถทำได้ตามปกติหรือไม่ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีคำตอบมาฝากกันค่ะกรณีที่ติดโควิดแต่ไม่แสดงอาการ ไม่มีไข้ ไม่ได้ปวดหัว ไม่อ่อนเพลีย แทบจะปกติดีทุกอย่าง หรือมีแต่อาการในระบบอื่นๆ เช่น ปวดเมื่อยเนื้อตัว ท้องเสีย ในกรณีแบบนี้สามารถอาบน้ำสระผมได้ตามปกติเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดวันไหนรู้สึกว่าอ่อนเพลีย อยากแต่จะนอน จะทำเพียงแค่เช็ดตัวอันนี้ก็ได้เหมือนกันถ้าเกิดมีอาการไข้ขึ้นสูง รู้สึกหนาว อ่อนเพลีย แนะนำให้เช็ดตัวแทนจะดีกว่านะคะ เพราะว่าการอาบน้ำเย็นนั้นจะทำให้ร่างกายเกิดเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิแบบฉับพลัน นั่นก็คือตัวของเราร้อน ส่วนน้ำมีความเย็น พอราดน้ำลงบนตัว จะทำให้เส้นเลือดหดตัวค่ะ แล้วรูขุมขนก็จะปิด ระบายความร้อนออกจากร่างกายได้ยาก อาจจะมีอาการหนาวสั่น แล้วเสี่ยงเกิดอาการแทรกซ้อน เช่นปอดบวมได้ง่ายขึ้นหรือในเด็กเล็กๆก็อาจจะเสี่ยงต่อการช็อกได้เลยนะคะ ส่วนการสระผมในช่วงที่มีไข้สูงก็ควรจะต้องเลี่ยงไปก่อนค่ะ เพราะว่าต้องใช้เวลาชำระล้าง อาจจะทำให้หนาวเกินไป และการที่ต้องเงยหน้าหรือก้มหน้าสระผมในช่วงที่ร่างกายรู้สึกอ่อนเพลียมากๆ ก็อาจทำให้หน้ามืด เสี่ยงต่อการหกล้มและฟุบในห้องน้ำได้ เพราะฉะนั้นใครที่มีไข้สูงๆควรที่จะต้องเช็ดตัวด้วยน้ำอุณหภูมิห้อง หรือน้ำอุ่นเพื่อระบายความร้อน อันนี้จะเหมาะสมที่สุด ยกเว้นว่าเหนียวตัวจนทนไม่ไหวจริงๆ ก็อาจจะพออาบน้ำอุ่นในช่วงบ่ายๆได้ แต่ห้ามอาบน้ำเย็นเด็ดขาดเลยนะคะ หลังจากที่อาบน้ำเสร็จก็ต้องรีบเช็ดตัวให้แห้งทันทีค่ะ ในระยะที่เรามีไข้สูงอ่อนเพลียก็ทำแค่เช็ดตัวกินยาตามที่แพทย์สั่งและพักผ่อนเยอะๆไปก่อน แต่ถ้าเกิดอาการดีขึ้นแล้วไข้ลดลง เริ่มจะมีเรี่ยวแรงตามปกติค่อยไปอาบน้ำสระผมจะได้เพิ่มความรู้สึกสดชื่นให้กับตัวเอง อันนี้ก็สามารถทำได้ ส่วนเรื่องต่อไปที่หลายคนไม่แน่ใจก็คือเป็นโควิดดื่มน้ำเย็นได้หรือไม่ ดื่มน้ำอัดลมได้ไหม มีอาการกระหายอยากดื่มน้ำเย็นๆ น้ำหวาน หรือติดชากาแฟต้องกินทุกวัน ป่วยอยู่แบบนี้ต้องงดหรือไม่ มาดูข้อมูลกันนะคะว่าอะไรบ้างที่ดื่มได้ แล้วอะไรบ้างที่เราควรจะงดค่ะ น้ำเปล่าแช่เย็นหรือน้ำเปล่าใส่น้ำแข็ง อันนี้ไม่ได้เป็นข้อห้ามในผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโควิด แล้วมีอาการไอ มีเสมหะเยอะ หรือไข้ขึ้น แบบนี้ควรต้องงดน้ำเย็นไปก่อน เนื่องจากการดื่มน้ำเย็น จะทำให้จมูกบวมจากการระคายเคือง กระตุ้นหลอดลมให้หดตัว เพิ่มการหลั่งน้ำมูกและเสมหะ ทำให้อาการไอแย่ลงด้วย เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ดื่มแต่น้ำอุ่น หรือน้ำในอุณหภูมิห้องไปจนกว่าอาการไม่สบายจะหายดีกว่าค่ะ ส่วนน้ำอัดลมก็ไม่ได้เป็นข้อห้ามเด็ดขาดในผู้ป่วยโควิด สิบเก้า แต่ก็ไม่ได้แนะนำให้ดื่มจะดีกว่า เพราะว่าน้ำอัดลมเป็นเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงมาก การมีน้ำตาลในร่างกายมากเกินไปจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันแย่ลงนะคะ เจ้าน้ำตาลเนี่ยเป็นอาหารอันโอชะของเหล่าแบคทีเรียและไวรัสด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะให้ร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันดีๆ ไว้คอยต่อสู้กับเชื้อที่ได้รับมา ก็อย่าเพิ่งดื่มน้ำอัดลมเลยจะดีกว่าค่ะ แบบนี้เราควรจะดื่มอะไรเมื่อติดโควิด เริ่มต้นแน่นอนล่ะต้องเป็นน้ำเปล่าเลย ควรต้องเป็นน้ำที่อุณหภูมิห้องหรือน้ำอุ่นๆไปเลยนะคะ เพราะว่าจะช่วยทำให้ชุ่มคอ ไม่กระตุ้นการสร้างน้ำมูกและเสมหะ ไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองต่อระบบทางเดินหายใจ และการดื่มน้ำเปล่าก็ยังช่วยลดไข้ได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ สอง การดื่มน้ำอุ่นผสมกับน้ำผึ้งมะนาว ถ้าหากจะดื่มน้ำที่มีรสชาติขึ้นมาหน่อยแนะนำให้เป็นน้ำผึ้งมะนาวอุ่นๆแก้วนี้เลยค่ะ เพราะว่าน้ำมะนาวจะช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอ ลดอาการไอละลายเสมหะ ส่วนน้ำผึ้งก็มีสรรพคุณช่วยลดการอักเสบในลำคอได้ แต่ว่ากับเด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง เดือน ห้ามให้ดื่มน้ำผึ้งหรือเครื่องดื่มที่ผสมน้ำผึ้งเด็ดขาดนะคะสาม น้ำขิงจะช่วยลดอาการคลื่นไส้ท้องอืด แก้ไอ แก้หวัด และขับเสมหะได้ สามารถที่จะฝานขิงสดเป็นแว่นบางๆ แล้วใส่ในแก้วน้ำร้อน หรือจะนำขิงไปต้ม จากนั้นก็กรองน้ำมาดื่ม อันนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกัน สี่ นม เครื่องดื่มที่มีสารอาหารหมู่หลักๆเกือบครบ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีน ไขมัน คาร์โบไฮเดรต แคลเซียม วิตามินต่างๆ จะช่วยเสริมสารอาหารให้คนป่วยที่เบื่ออาหาร รับประทานอะไรไม่ค่อยได้ แต่ทั้งนี้แนะนำให้ดื่มนมอุ่นๆ แทนการดื่มนมที่แช่เย็นนะคะ สำหรับในคนที่ดื่มนมแล้วท้องอืดหรือท้องเสีย ก็ต้องหลีกเลี่ยงการดื่มนมไปก่อนก็ดีค่ะ คราวนี้มาดูอาหารสำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า บ้างดีกว่า เราต้องคำนึงถึง สาม กลุ่มอาหารหลักๆ ได้แก่อาหารที่ไม่ทำให้อาการแย่ลง อาหารที่ไม่เพิ่มโอกาสเสี่ยงติดเชื้อ และอาการแทรกซ้อน รวมทั้งอาหารที่ไม่เพิ่มโรคในช่วงป่วยโควิด ซึ่งอาหารที่ว่าก็จะมีตามนี้นะคะ เริ่มต้นจากอาหารรสอ่อนค่ะ อาหารรสชาติอ่อนๆ กลางๆ เป็นอาหารที่มีความเสี่ยงในการกระตุ้นการระคายเคืองในหลอดอาหารค่อนข้างจะน้อย ไม่ก่อให้เกิดอาการไอหนักๆ หรือเสี่ยงมีอาการในระบบทางเดินอาหารอย่างท้องอืดหรือท้องเสียเป็นต้น สอง อาหารอ่อนย่อยง่าย เช่น เนื้อปลา ข้าวต้ม โจ๊ก ต้มเลือดหมู เมนูเต้าหู้ ไข่ตุ๋น ไข่ต้ม ไข่ยัดไส้ เมนูผักทั้งหลายที่ร่างกายไม่ต้องใช้เวลาในการย่อยนานๆ ร่างกายจะได้ดึงพลังงานจากอาหารไปใช้ได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังช่วยเลี่ยงอาการจุกเสียดแน่นท้องไปได้อีกด้วย สาม ไข่สุกวันละหนึ่งฟอง เมนูไข่ทำง่ายและอัดแน่นไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์มากมาย อีกทั้งถ้าเกิดกินเมนูไข่ที่มีผักเป็นส่วนผสมด้วย เช่นไข่ตุ๋นทรงเครื่อง ก็จะช่วยทำให้ร่างกายได้รับวิตามินซี วิตามินต่างๆ และสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกาย แต่ทั้งนี้ควรจะกินไข่ที่ปรุงสุก ไม่ยางมะตูม ไม่ใช่ไข่ลวกด้วยนะคะ สี่ ผักและสมุนไพร ในช่วงโควิด สมุนไพรเสริมภูมิคุ้มกัน เช่นขิงข่ากระชาย ตะไคร้ หอมแดงเป็นที่นิยมมาก และตามศาสตร์การแพทย์แผนไทยก็แนะนำให้ใช้สมุนไพรที่มีฤทธิ์เสริมภูมิคุ้มกัน เพื่อช่วยให้ร่างกายต่อสู้กับเชื้อไวรัสได้ดียิ่งขึ้น โดยจะรับประทานเป็นสมุนไพรในอาหาร เช่น ต้มยำต่างๆ แกงเลียง แกงปลา ผัดขิงก็ได้ หรือจะดื่มเป็นน้ำสมุนไพรก็ดี ส่วนผักต่างๆ แนะนำให้ปรุงด้วยวิธีนึ่ง ต้ม ลวก แทนการผัด จะได้ไม่มีน้ำมันที่กระตุ้นอาการระคาย
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ